สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบ้านปั้นจิ๋วนะคะค่ะ พบกับป้าตุ๊พรพันธ์นะคะชำนาญของป้าตุ๊นิดนึงสิคะ
นี่คือดินวิทยาศาสตร์สีขาวไม่ใช่สีน้ำมัน ถ้าเราอยากทำ เช่นใบตองเราก็ต้องผสมสีเขียวมันจะมีเบอร์ของเขา อันนี้เราจะทำทองหยิบขนมหวาน เมื่อผสมสีเสร็จแล้ว การผสมสีต้องดึงแบบนี้นะคะ การผสมสีต้องผสมให้อ่อนไว้ พอแห้งแล้วเนี่ย มันจะเข้มเป็น2เท่า ยังไง อ่อนไปเรามาเติมได้ อย่างนี้มันก็ยืดมันก็ผสมเร็ว อันนี้คือจะรีดดิน เมื่อก่อนนี้ก็จะใช้ ท่อ PVC หรืออะไรก็ได้ แต่ถ้าท่อ PVC เนี่ย แรงดี มันก็จะบางช่วยรีดดินนะคะ ถ้าอยากทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีลงทุนค่ะใช้ท่อ PVC หรือ ขวดน้ำหรืออะไรก็ได้ค่ะ ทีนี้เราจะมีพิมพ์ช่วย เพื่อที่จะให้มันเสมอกัน ดินนี่ พยายามอย่าให้ถูกลมนะคะ มันก็ค่อยๆแข็งตัว มันก็ค่อยๆเซ็ตตัวไป เนี่ยอุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก ใช้ดิ ทำต้องเอาใจเขานิดนึงเวลาทำต้องล้างมือให้สะอาดด้วย ไม่งั้นสีเพี้ยนไปมันจะไม่เหมือนของจริงอ่ะ ออกมาเป็นตู้เค้กอันนี้ อะไรนะคะ
งานศิลปะที่ถ่ายทอด
อ๋อนี่ราคาส่งชิ้นละ 50 บาทหมดเลย
เอกลักษณ์ของ เขาเรียกบางคูเวียงนะคะเอกลักษณ์ของชุมชนปลายบาง
ขายก็ ไหนคะ อ๋อนั่นไม่ค่ะอันนั้น
แล้วก็เอกลักษณ์ของบางกรวยจังหวัดนนทบุรีไว้หมดเลย
เอายังไม่ได้หรอก พอส่ง